Mazda RX8 จดปี 2011 ครับ รถนำเข้าทั้งคันนะครับคันนี้แต่ว่าเป็นจดประกอบในเล่ม รถเป็นรถเจ้าของเชียงกงครับมือเดียว รถเดิมสวยครับไปดูรอบคัน เครื่องเดิม ROTARY ล้อแท้ โวกเล สีรอบตัวสวยครับบอดี้สวยครับคันนี้ ใครเอาไปปั้นต่อหรือทำอะไรต่อสบายเก็บสะสม ดูรอบคันก่อน ล้อแท้4วง สวยเลย ตอนนี้เครื่องเกียร์เป็นตัว 6 speed นะครับ ตัวใหม่แล้วครับ ล้อแท้ยางปี 2022 พอใช้ได้ครับ สีรอบตัวสวยอยู่มีนิดๆหน่อยๆตามอายุบ้างแล้ว โดยรวมยังดูดี สีจะมีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้รอย ตามเลย ภาษี67ไม่ขาด เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมด ดูภายใน ภายในเดิมๆ ภายในเดิมสวยครับ เบาะเบอะสวยไม่ขาด เกะเกอะครบ พรม RX8 ชึบ กุญแจคีเล บอดี้เดิมสวย จะมีตรงนี้ครับแตกหน่อยจะเป็นทุกคัน เครื่องติดง่าย แอร์เย็นเจี๊ยบ เล่นได้ทุกอย่างครับ paddle shift เบาเสียงเกียร์เล่นได้หมด ห้องเครื่องสวยเลย บอดี้เดิมสวย ฝาพลาสติกครบทุกชิ้น เครื่องดีความร้อนจบหมด สนใจติดต่อได้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 399,000 บาทนะครับผม